ผัดกะเพราหมูนะคะ ใส่อันนี้ค่ะ มีลูกชิ้น หอมใหญ่ถั่วฝักยาวหั่น แล้วก็พริกหยวกใบกะเพรานี่สดๆพี่น้องจากสวน ใส่กำบักง่างหนึ่งเลยพี่น้อง ฟังเอาเด้อกำบักง่างหนึ่งมันหลายพี่น้อง นะฤดูกาลนี้ฝนตกมา ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะพี่น้องเบิ่งใบกะเพรานะเบอร์วัง โอเค เราใส่ ลูกชิ้นแล้วก็หอมใหญ่ลงไปแล้วนะคะ ปิ้นไปปิ้นมาโคเรโคเร นี่ก็เป็นเครื่องปรุงนะจ๊ะ เราจะเทลงไปเลยเนาะ เออปรุงผัดปรื๊ดไปเลยพี่น้อง เพราะว่าเราอยู่ในนี้แล้วเสร็จสรรพนะคะ แล้วก็ปิ้นไปโคเรอีกรอบนะจ๊ะ เราใส่เครื่องปรุงไปลงไปแล้วนะพี่น้องนี่ไง แล้วเราก็ตามด้วย นี่เลยค่ะนะ ปึ๊บอ่ะ ก็คือ จะเอาโอเคเลยนะ ยกถาดเยอะเออแต่ว่าเราจะเหลือส่วนหนึ่งไว้ก็คือกะเพราไว้ใส่ทีหลังอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ เห็นไหมคะ คนโคเรปิ้นไปปิ้นมา ปรุงรสตามชอบนะจ๊ะนะผัดกะเพรานะคะ เป็นหมูชิ้นแล้วก็ลูกชิ้นปนด้วยนะจ๊ะ หอมมากเลยพี่น้องหอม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 นะคะ อ้าวเราชิมรสได้ที่โป๊ะไปเลยค่ะ ตัวพระเอกก็คือใบกะเพราสดๆจาก สวนเราเองนะคะพี่น้อง ปลูกเองกินเองทำเองอร่อยเวอร์ นะคะสบู่ทุกคนเลย เฮ้ย หอมมากเลยพี่น้อง ว้าว <coughs> โทษทีเมื่อกี้กลิ่นก็ฉุนขึ้นมาพี่น้องโทษทีโทษที จะมีเสียงจามหรือไอสำลัก คือกลิ่นเขาหอมมากพี่น้องนะผัดกะเพราถ้าไม่มีกลิ่นฉุนนี้ถือว่าไม่ได้รสชาตินะแต่ถ้าเป็นฉุนกึบขึ้นมาเนี่ยแม่เจ้าแซ่บเวอร์ และแล้วเสร็จแล้วพี่น้อง เห็นไหมหน้าตา เวอร์วัง ตืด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 พุ่น อย่าหมุนลายตาลายสิวาดิเนาะ เป็นผัดกะเพราหมูชิ้นแล้วก็ลูกชิ้นนะคะ ใส่อย่างเงี้ยค่ะกะเพราสดๆจากสวนเรานะคะพริกหยวกแน่ตำพริกมะรกปกเป็กปรุงเครื่องตามชอบนะจ๊ะสบู่สุคนทำง่ายนะผัดกะเพราคือเราเบื่อหมูเรามีอะไรในตู้เย็นเราเราสับเปลี่ยนปนกันไปแต่วันนี้ก็คือหมูชิ้นแล้วก็ลูกชิ้นนะคะถั่วฝักยาวหั่นนะคะ หั่นตามใจชอบค่ะจะเอาสั้นเอายาวเอาตะเปาะแตะแปะเนาะว่าไปเนาะพี่น้องเนาะใบกะเพราเราก็โอ้โหพี่น้อง บอกได้เลยหอมค่ะ หอมฉุนแล้วก็แซ่บเวอร์ได้อร่อยถึงใจค่ะ